The Moon Witchery สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิป random เกี่ยวกับความรักนะคะ คือหมอก็ไม่รู้ว่าจะตั้งหัวข้ออะไรดี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ไพ่เล่าเรื่องแล้วกันนะคะ แล้วก็ค่อยมาตั้งหัวข้อที่หลังเนาะ โอเค แล้วก็สำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์ตรง QR code ตรงนี้ได้เลยนะคะ สแกนได้เลยเนาะ แล้วก็ หรือว่ากดดูรายละเอียดตรงช่องเพิ่มเติมนะคะ จะมีรายละเอียดแจ้งอยู่นะคะ ถ้าหมอพูดเร็วไปหรือพูดช้าไปก็กด speed ช้าหรือ speed เร็วได้ตรงข้างบนขวามือเนาะ ตั้งค่านะคะ มันจะมีให้เลื่อนอยู่นะคะ โอเค แล้วก็ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่คอย support นะคะ ช่องของหมอนะคะ ทาง ช่อง YouTube ก็ดีหรือว่าช่องทางอื่นๆก็ดีนะคะ แล้วก็ ขอบคุณมากๆจริงนะคะสำหรับการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ ดูเป็นกำลังใจให้กันนะคะ โอเค ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันของคุณก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ เป็นคลิป random นะคะ ไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้นะ ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมนะคะ หมอขอ3ใบให้กับสถานการณ์ความรักของคนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ค่ะ สถานการณ์ปัจจุบันความรักของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ Temperance นะคะ Justice นะคะ แล้วก็ Chariot นะคะ แล้วก็6ดาบ หมอขอ1ใบให้กับ The Chariot หน่อยคืออะไร The World นะคะ The World คืออะไรขอ1ใบ The World คือ4ถ้วยนะคะ ทุกคนจะบอกอะไรให้ เมื่อกี้หมออัดคลิปไปแล้ว นะคะ แต่มีเกิดเหตุการณ์ ขัดข้องเกิดขึ้นนะคะ หมอก็เลยต้องอัดคลิปใหม่แล้วก็ทำไพ่ใหม่ แล้วจะบอกว่าตอนแรกที่หมออัดคลิปเนี่ย ไพ่ที่ออกมามันมี6ดาบนะคะ 4ถ้วยแล้วก็ The World เพราะฉะนั้นออกมาอีกก็แปลว่าคนที่เข้ามาชมก็คือ ต้องเกี่ยวข้องกับ สถานการณ์อันนี้จริงๆนั่นแหละเนาะ โอเค สถานการณ์ของคุณตอนนี้นะคะ หมอรู้สึกว่า ต้องปิดไพ่ The World เนาะโป๊ อาจจะกำลังเยียวยาตัวเองหรือว่าพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ นะคะ ปรับสมดุล พยายามปรับจิตใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ดีขึ้น ให้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พยายามชั่งใจคิดพิจารณาวิเคราะห์นะคะ ว่าสิ่งไหนมันดีกับตัวคุณ คุณจะให้ความยุติธรรมกับตัวเองนะคะ อาจจะมีเรื่องระยะทางการเดินทางมาเกี่ยวข้อง หรือว่าความรักของคุณมัน ติดต่อสื่อสารกันทางสื่อสารโซเชียลมีเดียหรือมีเรื่องระยะทางความห่างไกลนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนาก็ได้เหมือนกันนะคะ อาจจะมีเรื่องโกรธกันงอนกันไม่พอใจกันนะคะ เข้าหาคนอีกคนเขาก็ไม่สนใจไม่ได้รับการตอบรับ หรือว่าคุณอาจจะมีอารมณ์เหมือนแบบเซ็งเบื่อ ไม่อยากสนใจไม่อยากใส่ใจก็ได้นะคะ6ดาบคืออะไรไพ่ใต้สำรับคือ6ดาบนะคะ หมอรู้สึกว่า คุณมีการหันหลังให้กันนะคะคือมีเรื่องระยะทางอะชัวร์อยู่แล้ว The Chariot 6ดาบแล้วก็ The World นะคะแต่อันเนี้ยคือ6ดาบขยายมาได้ The Empress เนี่ย มันเหมือนเขาก็ถึงคุณจะหันหลังให้เขาไป เขาก็ยังเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับคุณอยู่ นะคะหรือว่าคุณมีเกณฑ์การเดินทางไป หา ญาติผู้ใหญ่ของคุณก็ได้นะ คุณแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าผู้ใหญ่ที่เขาเอ็นดูคุณนะคะ แต่หมอรู้สึกว่า6ดาบอันนี้มันเหมือนการเดินทางไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง นะคะประมาณนี้เนาะ คุณอาจจะเป็นคน ราศีธนูนะคะราศีตุลเนาะราศีกรกฎ นะคะ คนเกิดวันเสาร์ ธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีน ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะคนเกิดวันศุกร์ นะคะ ประมาณนี้ นะคะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันซิว่า คุณอาจจะเดินทางกลับบ้านก็ได้นะคะมีความห่างไกลเกิดขึ้น ให้อยากบอกอยากเล่าอะไรอีกนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณต่อไปเนาะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณต่อไปนะคะให้ไพ่เล่าเรื่องหน่อยเนาะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณต่อไป5เหรียญนะคะ4เหรียญ ราชาเหรียญ10ดาบ ไฮโลแฟนนะคะใต้สำรับเป็น3ถ้วย หมอคิดว่า คุณรู้สึกโดดเดี่ยวหรือโดนเหมือนแบบไม่ได้รับการสนใจโดนทิ้งขว้างอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกเหงารู้สึกเหมือนแบบไม่ได้รับการใส่ใจสนใจนะคะ แต่ก็ยังห่วงแหนความสัมพันธ์นี้อยู่ยังไม่อยากที่จะปล่อยไป นะคะยังมั่นคงยังรักอยู่ แต่ความสัมพันธ์นี้มันเจ็บปวดมากๆเลยอะเจ็บปวดเสียใจสร้างบาดแผลแก่กัน นะคะ อยากปรับความเข้าใจหมอคิดว่า คุณอยากปรับความเข้าใจกับเขาเพราะว่ามันเจ็บปวดมากๆเลยแล้วคุณก็รู้สึกถึงความ แบบ ถูกจองจำในความรู้สึกแย่ๆถูกพันธนาการในความเจ็บปวดเสียใจความทุกข์ที่คุณมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณไม่สามารถที่จะหลุดพ้นออกไปได้อะค่ะ เหมือนคุณก็ พยายามใช้ชีวิตเนาะไปเจอเพื่อนฝูงไปเข้าสังคมกินเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย แต่พอคุณมาอยู่กับตัวเองคุณก็ มีความคิดมากค่ะ แล้วก็เหมือนแบบจมอยู่กับ ความเครียดความทุกข์ใจ แล้วก็อยากอยู่เฉยๆอยากอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยถึงจะพยายามออกไปพบเจอเพื่อนฝูงผู้คนแต่คุณก็รู้สึกเหมือนแบบ มันไม่ได้ช่วยให้คุณดีขึ้นนะคะ คุณอาจจะเป็นคนธาตุดินเนาะธาตุลมนะคะ อุ้ยแมวกัดกันแล้วก็คนราศีพฤษภธาตุน้ำนะคะ นะโอเคเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าคนที่คุณนึกถึงนะคะเขารู้สึกยังไงกับคุณเนาะ คุณก็ยังจมอยู่กับความเจ็บปวดแล้วก็ความเศร้าแล้วก็ยังหวงแหนอยู่นะคะ คนที่คุณนึกถึงตอนนี้นะคะเขาเป็นยังไงบ้างดีกว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะคะ คนที่คุณนึกถึงอุ้ย คนที่คุณนึกถึงตอนนี้นะคะเขาเป็นยังไงบ้าง ไพ่แบบอารมณ์เหมือนแบบไม่อยากให้ดูเลยอะ คนที่คุณนึกถึงตอนนี้นะคะชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้าง คนที่คุณนึกถึงตอนนี้ชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้างขอ5ใบเนาะ คนที่คุณนึกถึงตอนนี้ชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ5ไม้7ไม้2ถ้วย8ไม้นะคะ2เหรียญแล้วก็1เหรียญ ถ้าดูจากหน้าไพ่เมื่อกี้คือคุณกับเขามีปัญหากันแล้วห่วงความสัมพันธ์กันใช่ไหม แต่เขาได้2ถ้วย ถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์กับคนอื่นๆนะคะกรณีแรกเนาะถ้าเขาไม่ได้มีตัวจริงอยู่แล้วไม่ได้ไปรักคนอื่นไม่ได้มีความสัมพันธ์กับคนอื่นๆเนี่ย เขาก็ยังรักคุณอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะทะเลาะกันมีปัญหาขัดแย้งกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังรักคุณอยู่ แต่ถามว่าตอนนี้ชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้าง คำถามคือชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้างหมอไม่ได้ถามว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณ ตอนนี้ชีวิตของเขาอาจจะมีปัญหานะคะมีความขัดแย้งเอาชนะหรือว่าทะเลาะกับใครอยู่นะคะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาในชีวิตของเขาค่อนข้างเยอะมากๆเลย7ไม้นะคะ5ไม้ ถึงขั้นแบบจบสิ้นเลยนะคะ ได้เดท2ไม้เด็กถือไม้ Temperance นะคะ The Chariot The Moon คือหมอรู้สึกว่าชีวิตของเขามันมีปัญหาอุปสรรคอะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามานะคะแต่ว่า มันเป็นการที่เหมือนแบบจบเพื่อที่จะได้เริ่มต้นใหม่อะไรสักอย่างอะค่ะ มีการรอคอยวางแผนอาจจะเรื่อง พัฒนาชีวิตของเขาหรือเรื่องความรักความสัมพันธ์ กำลังจะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ว่ามันมีเรื่องระยะทางเข้ามาก็ได้เหมือนกันนะคะ หมอคิดว่าเขากำลังรักกับใครอยู่มีแฟนใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็กำลังไปในทิศทางที่ดี แต่ใจหนึ่งของเขาอ่ะมันได้2ถ้วย เหมือนได้2เหรียญนะคะเหมือนเขายังอยากที่จะวนเวียนกลับไปหาใครอยู่ นะคะยังอยากพูดคุยมีการวางแผนที่อยากพูดคุยอยู่ นะอยากติดต่ออยากพูดคุยอยู่ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะเพราะว่าต้องเป็นคนเก่าๆอยู่แล้วเนาะ เนี่ยคนที่สร้างความทุกข์ใจเสียใจให้แก่กันนะคะ แต่ว่ายังรู้สึกดีอยู่ อยากขอโอกาสอยากเริ่มต้นใหม่ ในที่นี้คือเขาอาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยในชีวิตของเขานะคะ มันแปลได้แบบ 2-3 อย่างอะค่ะเพราะฉะนั้นคุณก็ลองเลือกเอาละกันว่าอันไหนคือมันตรงกับตัวคุณเนาะ คือสรุปง่ายๆตัวเขาตอนเนี้ย ประเด็นแรกนะคะเขามีเรื่องทะเลาะขัดแย้งหรือเอาชนะกับใครอยู่มีอุปสรรคปัญหาในชีวิตเขาเข้ามานะคะมีการจบสิ้นอะไรอยู่เพื่อเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่เหมือนแบบเริ่มต้นใหม่นะคะ ตอนนี้เขาอาจจะมีคนรักมีแฟนนะคะแล้วก็กำลังไปในทิศทางที่พัฒนานะคะ แล้วก็อีกใจหนึ่งของเขาก็ยังคิดถึงวนเวียนกับความสัมพันธ์เก่าๆคนเก่าๆอยากวนเวียนกลับไปยังอยากพูดคุย ยังอยากที่จะไปต่อมีความคิดถึงนึกถึงนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวในอดีตอะไรที่รู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีเนี่ยแต่ก็ยังคงนึกถึงอยู่ยังอยากได้รับโอกาสอยากได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ประมาณนั้น หรือว่าเขาอาจจะได้เริ่มต้นในชีวิตเขาได้รับโอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆมาก็ได้นะคะ ชีวิตของเขาตอนนี้เนาะ เขาอาจจะเป็นคนธาตุไฟนะคะ ธาตุน้ำ ธาตุดิน นะคะ ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวมาดูซิว่าแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้นะคะ เขาคนนั้นที่คุณนึกถึงนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ เขาคนนั้นที่คุณนึกถึงอยู่นะคะ เขาคนนั้นที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้ เขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้นะคะ ขอ5ใบเนาะ เขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ ขอ5ใบ <laughs> 7ไม้มาอีกแล้วเหมือนเมื่อกี้เลย The Magician นะคะ 5ไม้ เหมือนเมื่อกี้เลย 10ถ้วยนะคะ เขารู้สึกไงกับคุณ 6ถ้วย High Priestess ค่ะ แปลว่าก็ต้องเป็นคุณแล้วล่ะเมื่อกี้ หมอรู้สึกว่าเขามีปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามาอยู่ หรือว่ากำลังต่อสู้กับอุปสรรคปัญหานะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยแหละ อาจจะมีเรื่องการเดินทางระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่านะคะ เหมือนเขาก็พร้อมที่จะต่อสู้และฝ่าฟันเพื่อได้กลับมาหาคุณนะ นะคะ เขาอยากที่จะกลับมาปรับความเข้าใจแล้วก็พร้อมที่จะทำทุกๆอย่างนะคะ ที่จะได้กลับมาหาคุณนะคะ อาจจะคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องขัดแย้งไม่พอใจเอาชนะกัน นะคะ แต่เขาก็ยังคิดว่าคุณอ่ะเป็นเหมือนคนในครอบครัวเขา เขาก็ยังรักยังรู้สึกแบบรู้สึกดีอยากอยู่ด้วย อยากกลับมาขอคืนดี อยากกลับมาปรับความเข้าใจนะคะ คุณยังเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อใจของเขาอยู่นะคะ เนี่ย High Priestess กับ9เหรียญ คุณดูดีมีเสน่ห์นะคะ เขายังรักยังชอบคุณอยู่นะคะ อยากกลับมาหาคุณเนาะ เขาหรือคุณอาจจะเป็นคนเกิดธาตุไฟธาตุดินนะคะ ธาตุน้ำเนาะ เหมือนเมื่อกี้เลย คนเกิดวันจันทร์ นะคะ เนี่ยคือความรู้สึกของเขานะคะ คือเขาอยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม อยากกลับมาหาคุณนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีความผูกพันกันระดับหนึ่งแล้วก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่า บทสรุปของคุณกับเขาจะเป็นยังไงนะคะ ต่อไป ขอดูบทสรุประหว่างคุณกับเขาหน่อยค่ะ ความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อไป ขอ5ใบค่ะ บทสรุประหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไป ขอ5ใบ บทสรุประหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ มาขอ5ใบเนาะ1ไม้ 6ถ้วย 6ไม้ 5ไม้ The Empress ค่ะ แล้วก็The Lover นะคะ หมอขอปิด The Lover ก่อน ก็จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนาะ จะได้เริ่มต้น ใหม่แก่กันนะคะ ได้1ไม้เนาะ6ถ้วยก็อยู่แล้ว ก็ได้วนเวียนกลับมาหากัน นะคะ มาหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์ขอโทษ ปรับความเข้าใจกัน แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ประสบความสำเร็จในทางที่ดีอะค่ะ แต่ว่าก็อาจจะมียังมีเรื่องขัดแย้งแล้วก็เอาชนะทะเลาะกันอยู่นะคะ อาจจะทะเลาะกับบุคคลอื่นๆ หรือว่าบุคคลอื่นๆอาจจะเข้ามา มีส่วนทำให้มีปัญหา กันก็ได้ หรือว่าคุณกับเขาอะทะเลาะกับใครก็ได้นะคะ อาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ คุณกับเขา ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ว่ายังไงคุณกับเขาก็ยังรักกันอยู่นะคะ The Lover เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่แนะนำหน่อย นะคะ ว่าไพ่อยากแนะนำอยากบอกอะไรนะคะ ขอสัก3ใบเนาะ ไพ่อยากแนะนำอยากบอกอะไรกับคุณคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนาะ คนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เนาะ หมอขอ3ใบไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรนะคะ Take action นะคะ เห็นไหม เดี๋ยวเขาก็จะ take action นะคะ มาปรับความเข้าใจกับคุณนั่นแหละ Let go นะคะ ลุยเลย ลุยต่อ แต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลานี้นะคะ ก็คืออาจจะต้องรอไปก่อนนะคะ มัน คือตอนนี้ก็คือปล่อยไปก่อนนะคะ let go ก็อาจจะแบบปล่อยไปก่อน ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะคะ แต่เพราะว่ามันยังอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลานี้ก็ต้องรอไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่คำแนะนำถัดไปซิ ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรอีกนะคะ หมอขอ3ใบค่ะไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรนะคะ กับคนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เนาะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรขอ3ใบ Let go เห็นไหม Let go อีกแล้ว คือบางอย่างอะค่ะ มันไม่สามารถที่จะไป บังคับหรือว่าควบคุมสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นได้นะคะ ก็ปล่อยให้มันเป็นไปนะคะ ไม่ต้องไปควบคุมปลดปล่อยไปนะคะ เดี๋ยวคุณอ่ะจะได้ใช้เวลาร่วมกันกับเขานะคะ แล้วก็เหมือนมีความรู้สึกเหมือนแบบกลับไปเป็น เหมือนแบบความโรแมนติกอะไรจะกลับมานะคะ ช่วงเวลาของ หมายถึงว่าช่วงเวลาวัยเยาว์หรือว่าความรักความโรแมนติกแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ของวัยรุ่นแบบเหมือนคุณจะได้จีบกันใหม่ได้ใช้เวลาร่วมกัน เหมือนสมัยแรกๆตอนที่คุณเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนั้นน่ะ เหมือนเพิ่งตอนแบบรักแรกหรือว่าเพิ่งจีบกันใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็ให้คิดบวกเข้าไว้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรัก ให้มีความเชื่อความศรัทธานะคะ คือความเชื่อความศรัทธาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณอะ มันจะทำให้ ดึงดูดความรักและโรแมนติกกลับมาหาคุณนะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความจากเขาหน่อย เขาอยากพูดอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ เขาอยากพูดอยากบอกอะไรกับคุณ เขาคนนั้นที่คุณนึกถึงนะคะ เขาอยากพูดอยากบอกอะไรกับคุณ เขาอยากพูดอยากบอกอะไรกับคุณคะตอนนี้เนาะ reach out นะคะ ปลดปล่อยออกไปนะคะ หมายถึงว่า ปล่อยมันไปอ่ะ เหมือนแบบ reach out ออกไปซะ ไปปลดปล่อยมันซะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนั้นเนาะ เขายังไม่สามารถที่จะมองดูคุณได้เลยนะตอนนี้นะคะ เขาอาจจะรู้สึกเศร้าผิดหวังเสียใจมองแล้วสะเทือนใจมองแล้วแบบเสียใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเขาติดตามคุณหรือว่าเขาตามคุณไปเนี่ย เขาจะสูญเสียทุกๆอย่างไหม ถ้าเขาเลือกคุณนะคะ ประมาณนั้นเนาะ อาจจะ maybe นะคะ อาจจะใช่ อาจจะไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เขาเป็นคนขี้หึงขี้หวงมากๆเลยนะ คุณแคร์เขาบ้างไหม เขาไม่เคยรู้สึกจินตนาการอะไรที่มันมากมายขนาดนี้มาก่อนเลย อาจจะเป็นความรู้สึกของเขาที่มันเหมือนแบบ มีต่อคุณนะคะ ขอให้เขาได้มีคุณได้ไหม เขาต้องการเวลามากกว่านี้นะคะ เขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณ ครอบครัวเห็นไหมหมอบอกแล้วมันอาจจะมีปัญหากับแบบ ครอบครัวของเขาอะค่ะ ผู้ใหญ่คนที่เป็นแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพศหญิงอะ นะคะ Your family won't let me นะคะ ก็คือ ครอบครัวของคุณอาจจะแบบ ไม่ชอบฉัน ไม่ชอบเขาอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เขาหมายถึง แบบที่เขาพูดจริงๆ คือสิ่งที่เขาพูดเนี่ยก็คือเขาหมายถึงแบบนั้นจริงๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู ลัคนาราศี หรือเลขที่อาจจะเกี่ยวข้องระหว่างคุณหรือเขาเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ก็อาจจะมีเลข1นะคะ เลข5เลข9เลข7เลข3นะคะ อาจจะเป็นเดือนก็ได้ เดือนมกราเดือนพฤษภา กันยา กรกฎานะคะ มีนา เนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูซิ ขอสัก5ใบเนาะ ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคุณหรือเขานะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรถ้าเนื้อหาตรงนะคะ วันอังคารนะคะ หรือว่าเลข3หรือว่าเดือนมีนานะคะ เห็นไหมมีเลข3มัน เลข6นะคะ วันที่6หรือว่าเลขอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาเลข6นะคะ หรือว่าเดือนมิถุนาก็ได้ เลข7นะคะ เดือนกรกฎาหรือว่าเลข7ที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขา แล้วก็เลข5นะคะ เดือนพฤษภาก็ได้อีกใบหนึ่งเนาะ เลข11นะคะ หรือเดือนพฤศจิกายนก็ได้นะคะ โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในทุกๆคน ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามหมอนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ